โอ้ยก็ยอมว่า อืม อึ้งมานั่งเลยลูกเออเพื่อจะได้เห็นง่ายๆอืม
ครับขอเชิญ ลูกหลานทางเจ้าภาพนะครับได้มานั่ง ตรงหน้าพระคุณเจ้านะครับเรียนเชิญครับ ท่านใดสะดวกแข้งขาดีที่จะนั่งได้นะครับก็เชิญนะครับ ท่านที่แข้งขาไม่ดีไม่สะดวกก็นั่งตามอัธยาศัยนะครับ
ดงดงสะดวกอยู่บ่ดง ดนั่งซ้ายนั่งพระเพียบได้โดนไปได้ สวัสดีครับ อืมมานั่งใกล้กันดีกว่า ไม่มีเพื่อน
ครับ คงคงจะได้เวลาแล้วนะครับทุกท่านพร้อมนะครับ ขอเรียนเชิญ นายแพทย์อุดมศักดิ์ บุญส่งทรัพย์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดิน ได้ให้เกียรติจุดธูปเทียน ขอกราบเรียนเชิญครับ ครับทุกท่านประนมมือนะครับ ครับทุกท่านกราบนะครับ ครับกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย ไหว้พระอาราธนาศีลพร้อมกันนะครับ อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายา ติสละเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายา ติสละเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
เชิญทุกท่านตั้งใจ สมาทานศีล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระห โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
สาธุ เชิญทุกท่านอาราธนาธรรม ทำนองสารพันยะ ทุกท่านนะครับที่ได้ พระมหาจะโลกา ทิปติสัมปติ กาตอัญชลีอัน ทิวะลังอายาจาทา สันติทาสันตา ปาลชา คาชาติกา เทเสตุธัมมัง อนุกรรม ติมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ กุศ ล ธัมมา กุศล ธัมมา อัปยากตา ธัมมากตเม ธัมมากุศลายสมิงสมัยเยกามวจรังกุศลังจิตตังอุปันนังโห ติโสมนัสสะกต ญาณสัมปโยตังรูปะ รามนังวหสัทธารามนังวะ คันธารามนังวะ รสารามนังวะโพธาภาร มนังวะธัมมาร มนังวะ ยัญญังวะปนราปตาสมิงสมัยเยภาโสโหติอวิเคโป โหติเย วาปนตาสมิงสมัยเย อัญเยปิอาธิปติจะสมุปปันนะอโรปิโนธัมมาอิเมธัมมา กุศลา ปัญจขันธารูป ขันโท เวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาร ขันโท วิญญาณ ขันโท สัทธกตโม โรป ขันโทยังเกณจิโรป อติตานาคตปัญจุปันนะอาจาตังวาปหิตาวะโอราริกังวาสุขุมังวะเหนังวาปณิตังวะยันทุเรวาสันติเกวาตเทกัจฉังอภิสัญญหิตวะอภิสังเกปิตวะอายังวุจติโรปะขันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะ
สังกหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆาหิตัง ชาปัญญาติโยขันธปัญญาติ ยตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทริยปัญญาติปุคคลปัญญาติกิตตวตาปุคคลานังปุคคลปัญญาติสมัยวิมุตโตอสมัยวิมุตโตโกปธรรมโมอโกปธรรมโมปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนาภาโพอนุรักขณาภาโพพุทโธจโนโคตระโพปโยปะระโตอปโยปะระโตภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเรติโตอะระหะอะระหะตายปฏิปันโน ปุกโรอุปรามปฏิสาติกันทปรมาเทนาติอามันตายโยชาติกาโทปรมาโทตโตโสปุกโรอุปรามปฏิสาติกันทปรมาเทนาตินะเหวะวันตาเพ อาชานาหินิกหังหันติโปกโรอุปราปฏิสาติกันทปรมาเทนะเตนะวัตเรวัตตาเพโยชาติกาโทปรมาโทตตโสปุกโรอุปราปฏิสาติกาตปรมาเทนะเตนะวัตเรวัตตาเพโยชาติกาโทปรมาโทตโตโสปุกโรอุปราปฏิสาติกาตปรมาเทนาติมิชา เยเกกิกุสลธรรมาสัพเพเตกุสลมุราเยวะปนกุสลมุราสัพเพเตธัมมากุสลาเยเกกิกุสล ธัมมาสัพเพเตกุศลมุเรนะเอกมุราเยวะปนะกุศลมุเรนะเอกมุราสัพเพเตธัมมากุศลา เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโย อธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยจาชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจจชาตปัจจโยอเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคาตปัจจโยอวิคาตปัจจโย